การให้นักล่าฝันได้แสดงละครกับการทำรายการการรายงานข่าว เป็นวิธีการของคุณครู ที่จะให้นักล่าฝันได้เรียนรู้ และจดจำชีวประวัติข้อมูลของไมเคิลแจ็กสันด้วยตัวของพวกเขาเอง เพราะการที่นักล่าฝันจะเล่าอะไรหรือว่าแสดงอะไรออกมาเกี่ยวกับไมเคิลก็ต้องมีการศึกษาข้อมูลกันก่อน พูดง่ายๆ หลอกให้อ่านประวัติแบบไม่เบื่อ เป็นกลวิธีที่ทำให้พวกเขาได้เรียนรู้ผ่านตัวเองได้ดีทีเดียวครับ และวันนี้ก็เช่นเคยนะครับ กับคลาสแรกหลังจากได้รับโจทย์เพลงประจำสัปดาห์ Acting Trainer จะให้ทุกคนตีความโจทย์เพลงที่ตัวเองร้อง ไปฟังกันดีกว่าครับ ว่าแต่ละคนจะตีความโจทย์เพลงของตัวเองว่าอย่างไรกันบ้าง
ก็ที่หนูตีไว้ก็คือเหมือนแบบว่า
เราเป็น
คือเหมือน นี่เหมือนเราร้องให้เป็นตัวเราเองเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คือเหมือนแบบโดนทิ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเหมือนแบบเราก็ยังรักแฟนเราอยู่แต่คือแฟนเราไปมีคนอื่นอะไรประมาณเนี้ย
คืออยากให้อีก imagine เกี่ยวกับความรักนะคะแล้วอาจจะต้องเป็นเรื่องคนรักด้วยซ้ำนะแล้วก็ คือมีความหวัง แม้ว่ายูจะไปจากฉันหรือยังไงก็ตามเนี่ยแต่ฉันก็ ยังรออยู่นิดนึง
มีผู้หญิงคนนี้ครับเขาชื่อบิลลี่จีนส์ครับเขาเป็นผู้หญิงที่สวยมากแล้วก็ คนที่ร้องเนี่ยไปเต้นกับเขา ในคืนนั้นในผับแห่งหนึ่ง แล้วเหมือนกับว่าเป็นสำนวนหรือว่าเป็นอะไรที่แบบ แย่ๆครับว่าเฮ้ย แค่เต้นแป๊บเดียวเองนะแล้วไหนมีลูกเด็กคนนี้มา บอกเราไม่มาให้เราดูมาฟ้องเราว่า ผู้หญิงคนนี้มาฟ้องเราว่าเนี่ยเป็นลูกของเธอที่แบบเธอแบบมีอะไรกับฉัน
background ของเพลงนี้มันมาจากการที่มีแฟนคลับ
มีอันนี้เป็นเรื่องจริง
ที่พวกอาจจะเจอวันหนึ่ง <laughs> แต่แฟนคลับเนี่ย มีทั้งแฟนที่มีเหตุผลเนอะกับแฟนที่ โหคลั่งไคล้เขามากเลยจนกระทั่งแฟนคลับคนนั้นน่ะคิด คือมาเคลมว่ามาอ้างว่าเขามีลูกกับไมเคิลแจ็คสัน
เขาก็พูดกับสิ่งของหรืออย่างเนี่ยไม่แน่ใจอะค่ะ
ไม่เป็นไร
ค่ะ
เท่าที่เราเข้าใจ
พูดว่า เนี่ยอย่างน้อยถ้าเกิดฉันแบบยังไม่มีใครฉันเมื่อฉันกลับมามองอีกทีนึงเนี่ยฉันก็ยังมีสิ่งนี้อยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือทุกคนจะน่าจะรังเกียจเขาจะอะไรแต่ว่าเขาไปทุกที่เลยนะหนูอะนะคะเหมือนกับที่ในเพลงบอกว่า Ben you always running here and there นะคะคือหนูเป็นอะไรที่ไม่ stable อ่ะไม่มั่นคง
ไม่มั่นคง
เขาเรียกว่าไม่อยู่กับที่
ไม่อยู่กับที่
เหมือนกับถ้าอยู่ไปเปรียบกับเพื่อนก็ได้ว่าเราเคยมีเพื่อนคนหนึ่งที่ไปนู่นไปนี่ตลอดเวลาไม่เคยอยู่กับเราเลยของลูกเป็น Will You Be There อันนี้เนี่ย อันนี้ลึกนิดหนึ่งเป็นเพลงที่ต้องผ่านช่วงเวลาสมัยที่เรามีชื่อเสียง เราก็อยากจะเตือนพวกตัวเองเหมือนกันเวลาที่มีชื่อเสียงปุ๊บเนี่ยบางทีเราจะต้องมีเรื่องของสื่ออะไรต่างๆแล้วก็คนหลากหลายเข้ามาในชีวิตปุ๊บเนี่ยบางทีก็ คนเขาก็จะ expect คือเขาคาดหวังให้เราทำอยากเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อย่างที่เขาอยากให้เราเป็น
ผมจริงๆเนื้อเพลงมันเขียนว่าแบบ ประมาณว่ามิวสิกวิดีโอก็ประมาณว่าแบบตีกันแก๊งตีกันแบบเขาดูถูกเราเนี่ยเราไม่ยอมก็ beat it ตีเลย แต่จริงๆแล้วเขาอาจจะแฝงความหมายว่า ประมาณว่าไม่ใช่ให้ไปตีหรอกแต่ให้เราแบบ พิสูจน์ให้เขาเห็นมากกว่าแบบลุยเลยอย่างเงี้ย
จริงๆครูเก็บ beat it เนี่ยมันไม่ได้แปลว่าไปตีเนาะมันแปลว่า get out of here คือ you ต้องออกไปจากถิ่นฉันเว้ย get out คือไม่ได้ให้ไปแต่ว่าถ้าเกิด you ไม่ get out เนี่ย you จะโดนอะไรบางอย่าง
ไปดูหนังผีกันมาอะไรเงี้ยก็เลยเกิดความกลัวแบบว่าไปดูกับแฟนแล้วก็กลัวแล้วก็เลยเหมือนกับเล่าเรื่องให้กันฟังอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นการเต้นแบบว่า เต้นโชว์แล้วก็เต้นโชว์ว่ามีรูปลักษณะของผีเนี่ยถ้า แบบตามการแสดงจะเป็นประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ย
คำแนะนำต่างๆเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์มากทำให้ทุกคนนำไปใช้ในการเลือกสื่ออารมณ์ให้เหมาะสมกับเพลงของตัวเองได้รับครับ เป็นไงกันบ้างครับคุณผู้ชมครับกับการตีโจทย์เพลงของเหล่านักล่าฝันทั้ง 6 คนนะครับทำได้ดีเลยทีเดียวเพราะพวกเขาได้เรียนรู้และก็มีข้อมูลของไมเคิลแจ็คสันอย่างปึก ต้องเรียกว่าปึกจริงๆนะครับอีก 4 นักล่าฝันจะสามารถตีโจทย์เพลงได้ดีขนาดไหนอย่าเสียเวลากันเลยครับ
โดยรวมนะคือมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับว่าผู้ชายคนหนึ่งเขาคลั่งผู้หญิงคนนี้มากครับแล้วก็รู้สึกว่า เขาชอบในทุกๆอย่างเลยในเรื่องของลักษณะภายนอกเรื่องของการคำพูดท่าทางการแต่งตัว นะครับแล้วก็ทำให้เขารู้สึกร้อนรุ่มนะครับแล้วคือเขารู้สึกว่าเขาสามารถทำได้ทุกอย่างเพื่อเธออยากให้เธอมีเขาเหมือนที่เขาอยากมีเธออะไรอย่างเงี้ยครับ
ภาพผู้หญิง หรือว่าคนที่เขารักก็จะวนเวียนอยู่ในใจเขานะคะเซนส์ที่แม็คพูดถึงก็ค่อนข้างใช่เลยไปถูกทางแล้วลูกนุกนิกก่อนนุกนิกเพลง
Heal the World
อ๋อ Heal the World ลูก
ก็มันจะเป็นเหมือนแบบ คือ พวกเราแบบว่าเหมือนช่วยกันแบบ ให้การใส่ใจให้รู้จักกันให้กับโลกของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็สร้าง พื้นที่นี้ให้มัน แบบยังไงอ่ะมันสวยงามขึ้นมา
ซึ่งครูว่านุกนิกแบบ เนี่ยแหละใช่เราเนี่ยทำได้เลยให้ทุกคนมาช่วยเราแบบ ให้โลกมันสวยงามให้ คืออย่าแบ่งแยก เรื่องเชื้อชาติเรื่อง race เรื่องเชื้อชาติเรื่องสีผิวเรื่องอะไรก็ตามเนี่ยนะคะเรา คือมีคนที่เขาแบบจะตายอยู่ตั้งเยอะแยะอยู่ควรจะไปแคร์ นอกเหนือจากตัวเราเองเราจะต้องดูแลคนอื่นๆตรงนี้ก็จะเป็น นุกนิกก็จะ inspire หาแรงบันดาลใจได้นะคะบอกผู้ชมไปให้หมดเลย พี่ black or white เป็นยังไง black or white
Black or White ก็มองเหมือนว่า เหมือนถ้าเอาตามเนื้อเรื่องแล้วตามที่อิดจินตนาการก็คือเหมือนอิด มีแฟนอิดพาแฟนไปเปิดตัว แฟนอิดสมมติอิดเป็นคนขาวแฟนอิดเป็นคนดำ แล้วเพื่อนๆก็บอกเฮ้ยแฟนนายเหรอบอกเออใช่เนี่ยผมมีความสุขมากกับผู้หญิงคนนี้ผมรู้สึกเหมือนมี miracle นะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นในชีวิตที่ทำให้ผมได้เข้าใจละอะไรเงี้ยแต่คนพวกคุณคงยังไม่เข้าใจหรอกว่าเพราะพวกคุณมองกันแต่รูปลักษณ์ภายนอกมองกันแต่ว่าคนคนนี้ผิวสีนี้นะหรือคนคนนี้มีความเชื่อแบบนี้นะคนคนนี้นับถือศาสนานี้นะทำให้เกิดปัญหาการลบราฆ่าฟันเกิดขึ้นมากมายเกิดการทะเลาะเบาะแว้งทำไมคุณต้องมองเรื่องแบบนี้ถ้าคุณคิดที่จะ มาเป็นเพื่อนกับฉันมาเป็นพี่น้องกับฉันหรืออยากจะอยู่เคียงข้างฉันเนี่ยฉันไม่แคร์ว่าคุณจะ black or white
Yeah นะไม่รู้ใครได้ร้องเพลง I'll Be There
แอนค่ะ
แอนใช่ไหมคะ
เหมือนแบบ ไม่ว่าแบบคือเราจะอยู่ด้วยกันนะคะเหมือนแอนเป็นที่แอนมองเป็น ยิ่งกว่าแม่เพราะว่าแม่ก็จะแบบให้ลูกทุกอย่างใช่ไหมคะแต่คนคนนี้ที่แอนมองอ่ะเขาให้ทุกคนแล้วพร้อมที่จะปกป้องดูแลแล้วก็จะอยู่เคียงข้างไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามก็จะอยู่ตรงนี้แหละค่ะ
เหมือนเวลาที่เรารักใครเนี่ยบางทีคนคนนั้นเราจะจินตนาการเป็นใครก็ไม่เป็นไรนะคะไม่สำคัญจะเป็นเพื่อนหรือจะเป็นคนรักหรือจะเป็นคุณแม่หรือจะเป็น ครอบครัวเราเนี่ย นะคะถ้าเกิดเขาเป็นอะไรก็คือเราอยู่ตรงนี้เราหรือเราจะไปอยู่ตรงนั้นโทษเราจะไปอยู่กับเขาเราจะเสียสละทุกอย่างเพื่อเขา
และวันนี้เวลาในคลาสเรียนก็จบลงที่คลาส acting นะครับผ่านไปแล้วกับการเรียนที่หนักทั้งวันแต่ว่าทุกคนยังสู้ยังพยายาม เพราะพวกเขาไม่ลืมเป้าหมายของตัวเองว่าเข้ามาในบ้าน AF ทำไมวันนี้เลยเห็นหลายคนยังซ้อมเต้นซ้อมร้องกันก่อนนอนครับ ออฟและทีจากที่ไม่เคยถนัดเรื่องเต้นวันนี้ก็มาเป็นคุณครูจำเป็นให้กับนุกนิกแม่พัฒนาขึ้นจริงๆเลยนะครับออฟทีครับ
เดี๋ยวพี่แอนทิ้งเอง
5 6
เดี๋ยวพี่แอนเก็บขวดน้ำเองหนูยังไม่ต้องเก็บ
เอ็นมาทางนี้ ย่อขานี้เยอะหน่อย แล้วก็เอ็นกลับมา แล้วก็เอ็นมาทางนี้ ย่อขานี้เยอะหน่อย เอ้ยพี่ผิด
ไม่ได้นะ
เอ็นมาทางนี้
มันทำยากเว้ยมันต้องทิ้งน้ำหนักดีกว่าทำไม่ได้เหมือนกัน คือเอาตัวไปก็พอแล้วไง
เอาตัวไป
ไม่ต้องให้เห็นชัดขนาดนั้น
ได้ปะได้ปะ
อย่านะ
ย่อลงมา ย่อตอนแรกก็ย่อมาแค่นี้เหมือนกันแต่แค่เอ็นตัว
พี่อิดบอกว่าใช้ตัว 1
1 2 3
3
4
5 6
ทิ้งน้ำหนักไปขาหลังด้วย
7 8 9 1 2 3ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ถ้าจะให้เหมือนต้องทิ้งน้ำหนักไว้ขาหลังด้วย และเอียงตัวนิดนึง
กว่าจะได้นอนหลายคนยังซ้อมซ้อมซ้อมบอกคำเดียวว่าเยี่ยมจริงๆครับวันนี้ต้องขอส่งน้องๆเข้านอนกันก่อนพักผ่อนเก็บแรงให้เยอะๆนะครับนอนหลับฝันดีครับน้องครับ พอตื่นนอนปุ๊บเหล่านักล่าฝันก็ได้ปฏิบัติภารกิจกันเหมือนเดิมนะครับคุณผู้ชมสังเกตได้ไหมครับว่าธีมเพลงในสัปดาห์นี้ไมเคิลแจ็คสันทำให้น้องๆของเรานี่กระตือรือร้นเป็นพิเศษนะครับผมความกระตือรือร้นเหล่านี้แหละครับทำให้เหล่านักล่าฝันเป็นแบบนี้แหละครับ เช้าวันนี้ยังเป็นเช้าที่ทุกคนมาออกกำลังกายเหมือนเดิมครับเพราะหลังจากที่หลายคนได้ทราบถึงข้อดีของการออกกำลังกายที่คุณครูบอกก็ได้ปฏิบัติตามนะครับเวลาขึ้นเวทีคอนเสิร์ตจะได้ไม่เหนื่อยเพราะต้องใช้พลังมากในการร้องและเต้น
มันกับพวกเราได้ในช่วงหน้ารับรองสนุกแน่กับพวกเรา 2AF6